สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel The G Master กันอีกแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเราไม่ได้เจอกันมาประมาณ 2 เดือนได้แล้วนะครับผมที่ผมไม่ได้อัดคลิปลงช่อง YouTube นะครับผมกับช่อง The G Monster ลืมกันแล้วหรือยังครับผมถ้าใครยังไม่ลืมนะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับอันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับผม ก็ผมได้กลับบ้านใครที่ยังที่รู้นะครับว่าผมไปไหนมา2เดือนก็คือว่าไปทหารมานะครับ วันนี้ก็ได้กลับบ้านมาแล้วนะครับโทรศัพท์อะไรก็ได้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่2 อะไรวะ2พฤศจิกายนนะครับตอนนี้เวลา 4:06 น.นะครับผมซึ่งผมกลับบ้านนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับผมกลับบ้านแบบไม่ได้บอกพ่อบอกแม่นะครับบอกแต่พี่สาวนะครับผมซึ่งไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าผมกลับบ้าน ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการแบบ จะเป็นยังไงนะครับถ้า ไม่ได้บอกพ่อบอกแม่ว่ากลับบ้านจะไปดูปฏิกิริยาครับของพ่อกับแม่จะว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะตื่นเต้นไหมนะครับที่ได้เจอลูกชายกลับบ้านนะครับจากบ้านไปนานนะครับผมโอเคก็คือเพิ่งมาถึงสดๆตะกี้เลยนะครับ เนี่ยครับข้าวของที่ไปทหารมานะครับก็ยังไม่ได้จัดอะไรโอเคตอนนี้เวลา 4:00 ผมต้องขอตัวนอนสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ไว้สักประมาณ 5:00 แม่ผมก็ตื่นเช้าสักด้วยนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าแผนการเซอร์ไพรส์นี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเก็บของเอาไว้สักประมาณนี้ ก่อนนะครับผมตะกี้ก็เอาเสื้อผ้าที่แบบ มันสกปรกไปซักสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็แอบย่องไปเบาๆนะครับกลัวแม่ตื่นนะฮะ โอเค ก็มารอดูผลงานนะครับว่าจะสำเร็จไหม รอดูนะครับ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เวลาประมาณ 5:40 แล้วนะครับตอนนี้คือได้ลองทัก Facebook ไปหาพ่อดูนะครับคือตอนนี้พ่อตื่นแล้วครับแต่ตอนนี้พ่ออยู่ที่สวนนะครับทักไปถามพ่อว่าทำอะไรอยู่ครับผมนะครับถามว่าที่บ้านหนาวไหมอย่างเนี้ยพ่อก็ตอบว่าอากาศเย็นดีนะครับผมกำลังจะไป จิบกาแฟนะครับโดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าจะโดนแกล้งนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้พ่อผมก็อยู่ที่สวนนะครับตอนนี้แม่ก็ยังผมไปแอบดูเมื่อกี้นะครับแม่ก็ยังไม่ตื่นนะครับ ก็ทักไปหาพ่อนะฮะพ่อก็ ตอบมาว่าอยู่สวนนะครับตอนนี้ผมว่าต้องแบบ ดีใจมากก็ตื่นเต้นหรือไม่ก็ตกใจนะครับเพราะว่ามาได้ไงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแม่ก็ยังไม่ตื่นครับไปดูวี่แววแล้วเมื่อกี้นี้นะครับยังไม่มีใครลุกเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองโทรไปหาพ่อดูนะครับ ว่า จะถามพ่อว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอยู่สวนว่าเป็นไงเดี๋ยวจะลองไปโทรดูนะครับโอเค เอาละกดโทรแล้วนะฮะ ยังไม่รับยังไม่รับ แน่ไม่รับซะด้วย แชทตอบแต่โทรไปไม่รับอ่ะคุยดูครับทุกคน สงสัยเดินมาหรือเปล่า นะฮะ แชทตอบนะครับแชทตอบแต่โทรไปไม่รับ รับแล้วสวัสดีครับพ่อ
เออรู้มีอะไรลูก
ทำอะไรอยู่
เออนี่ก็ผมจะไปอื้อพอดีเลย
อะไรนะ จะไปไหนนะบอก
ฮะ
จะไปไหน
ว่าพ่อจะไปจุ่มจะไปอื้อพอดีเลย
อ๋อจะไปอื้อ
อื้อ
ที่บ้านแล้วนะ
กำลังจะขุดหลุมนู่นนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
เอาไปก่อนหนู
ครับ อะไรนะครับ
เออมีอะไรเปล่าเนี่ย
ไม่มีโทรมาเล่นเฉย
เออมัน ก็ หนูพูดมางี้อย่างไม่สบายใจ
ไม่สบายใจอะไร
เครียดมากเลย
<laughs>
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
สู้ๆลูก
ครับครับสู้ๆครับพ่อ
เออเห็น หนู แล้ว แต่ก่อนเคย ก็คิดว่าได้มาสักเดือนมันไม่ได้มาสักเดือนหรอก
ก็น่าจะให้กลับเดือนหน้ามั้งแต่เดือนนี้คงไม่ได้กลับ
อื
ครับ
สู้ๆไปลูกเอ้ยพ่อเป็นยังว่าอะไรเห็นลูกพูดอย่างนี้พ่อก็ไม่สบายใจยังไงเนาะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวไป เขาเรียกแล้วไปฝึกแล้วพ่อ
อ่า อ่าโอเคลูกเออเออ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวโทรหาใหม่นะครับ
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ทำไมผมเป็นคนลูกที่ เลวทรามอะไรเช่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะรอดูว่าหน้าตาพ่อจะเป็นยังไงถ้าได้เจอลูกนะครับแล้วก็แม่ด้วยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้แม่ตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่เลยนะครับ ตอนนี้แม่ตื่นแล้ว แม่ คิดว่าแม่พี่สาว ตกใจหมดคิดว่าแม่
แม่ ทำอะไร
อยู่ไหน
แม่
มานี่สิ
มานี่ดิ เขาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มาตั้งแต่เมื่อคืนเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ
แม่ดูรูปโอ
บอกอย่าบอกพ่ออย่าบอกพ่ออย่าบอกพ่อ
แม่ดูรูปโอเออ
อย่าบอกพ่อ
มาดูรูปโอทุกวันเลยแม่ดูรูปโอเมื่อคืน
ดูรูปทุกวันเลย
แม่เห็นไหนรูปตัวมันก็ร้องไห้
ร้องไห้
เออกูเกลียดเอา
เป็นไงเป็นไงเจอลูกชาย เป็นไงเจอลูกชาย
โอ้ย
เป็นไงเจอลูกชาย
โอ้ยไอ้รูปถือปืนน่ะทำไมเหมือนกับร้องไห้อ่ะลูก
ไม่เหมือน
ฮะ แม่
เงียบเงียบเงียบแม่เงียบเงียบเดี๋ยวพ่อเหลือพ่อ
พ่ออยู่นู้นนู่นโอ้ยไปท่อง
เหลือพ่อพ่อ
ไอ้เธอเอ๊ะวันนี้ไม่เลยทอม
เหลือพ่อ
อันนี้ทำไม
เหลือพ่อ
อาจารย์มันตื่นแต่เช้าแท้วะไม่ได้ตื่นแต่เช้า
เหลือพ่อเหลือพ่อเหลือพ่อ โอเคดีครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือพ่อนะครับ แม่ไม่เนียนเอาซะเลย
ขโมยเลย ขโมยเลย
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
เปิดประตูขึ้นนะ
มีอะไรวะ เอา
มาก่อนก่อนอะไร เป็นไงเป็นไง
โอ้
เป็นไง
ไอ้ลูกมันส่งมางี้มันเป็นอะไรของมันวะตะกี้ ตกใจ
แม่ก็ตกใจจังเลย
เนียนไหมวะ
โอ้โหเนียนมากเลย
เนียนปะ
แต่สิแม่มันตกใจจนน่ะมันวางแผนหมดทั้งบ้าน
เออ เออ
มาถึงตั้งแต่ตี 3นี่พี่ต้นขับรถไปเห็นไหมได้ดูอ่ะ
ไม่รู้ เออก็ว่าเขาตื่นมากำลังจะเก็บหมูเอา ลูกกูเป็นอะไรงี้วะ ไอ้ปวดขี้ปวดขี้ขี้จะไหลแล้ว กลัวเราลูกไป โอ้ดีแล้วเออ
ได้กลับ 15 วัน
ดีมาก ฮะ
15 วัน
กลับ 15 วัน
โอ้
เออ
โหโอ้ที่เจไหนอ่ะ
ลืมเปเลย
โอ้ แล้วตื่นยัง
ยัง
เออ เออ
เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน
ไปนู่นก่อน
โอเคครับทุกคนก็ นี่ก็เป็น
ยังไงวะน้อง
บรรยากาศ
แม่
แกล้งพ่อแกล้งแม่นะครับว่าหลอกว่าไม่ได้กลับบ้านนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้
เขา
ก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ยัง
จ๊ะเอ๊ะ
อะไรเอา
จ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่ง เจเจวันนี้กล้องหน่อย ไอ้กล้องหน่อย
นะพ่อปู่ยังบอก
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปบ๊ายบายครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์มาพูดคุยได้เสมอนะครับผมสำหรับวันนี้ครับไปแล้วกันครับบ๊ายบาย
เอ้ว่าไอ้
ตึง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 
สมุนไพรเนี่ยแม่กูหัวเราะอะไร